อย่างแน่นอนนะคะกับฟุตบอลภายในงานนี้นั่นเองค่ะกับ
กลับเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมา มาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เป็นรังเหย้าของสวาทแคทนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ ทั้งคู่จะเจอกันในฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นะฮะ ขุนพลกิเลนผยองเดินทางมาไกล หน่อยนะครับ เกมนี้ แต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับ มันเป็นเกมการแข่งขันฟุตบอลกลางสัปดาห์ แล้วก็นครราชสีมาก็ไกลจากกรุงเทพมหานครพอสมควร แต่ว่าก็ยังดีครับ มีกองเชียร์ที่อยู่ โคราชเนี่ยก็มาให้กำลังใจนักเตะของเราเยอะพอสมควร รวมไปถึงพี่ๆพนักงาน เอส ซี จี ในละแวกใกล้เคียงนะครับ มาดูผลงานของทั้งคู่นะครับ ในฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกครับก่อนหน้านี้ ทีมนครราชสีมา เอฟ ซี เจ้าบ้านเนี่ยบุกไปเอาชนะทีมนครปฐมมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็บุกไปเอาชนะทีมกองเรือยุทธการที่สัตหีบมาได้ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง จากการโหม่งทำประตูของภานุพงษ์วงศาครับ และนี่เป็นการรักษาการกุนซือของโค้ชพลชมชื่น ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวเปิดตัววินนี่วินฟริดเชฟเฟอร์ อดีตโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ นัดนี้พี่พลพิยศนะครับ ก็รับหน้าที่คุมทัพ เฉพาะกิจไปก่อนหนึ่งนัดครับ หลังจากที่สโมสรกิเลนผยองของเราได้มีการแยกทางกันกับยอกกาสลาวิซ่าโยคาโนวิช ก็เป็นการแยกทาง โดย เป็นข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะ เพราะว่ายอกก้าเองก็มองว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ก็ต้องพัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆ เมื่อถึงจุดอิ่มตัวก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับ ดัสกรทองเหลาเป็นกัปตันทีม วีระเกิดพุทธาเป็นผู้รักษาประตู ภานุพงษ์วงศา ศิวกรจักขุภาษา ณภัทรธำรงสุภกร มาริโอยูรอฟสกี้ พักนำชอ ปิยพลบรรเทา มงคลนามนวด ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ และอาทิตย์ดาวสว่างครับ ก็มีการ rotation ทีมพอสมควรนะฮะ ลีควานชอน คิมยูจินไม่ได้เดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมา รวมไปถึงดาโนเซียกา ก็ได้พักในเกมนี้ครับ เอส ซี จี Muangthong United มาในชุดเยือน เสื้อขาวดำ กางเกงดำ ถุงเท้าขาว ส่วนสวาทแคท ก็อยู่ในชุดเก่งครับ อยู่ในชุดสีส้ม นครราชสีมาเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากทางฝั่งซ้ายมาขวานะครับ และมีโอกาสได้ทักทายเกมหยอง เอส ซี จี Muangthong United ก่อนจากจังหวะนี้ครับ มาเล็กยาวาหาบ โอ้โห โชคดีที่มงคลน้ำนวดสกัดข้ามเส้นออกมาได้ มาริโอ ดัสกร เป็นดัสกรนะครับ โยนลูกฟรีคิกเข้ามา โอ้โห แล้วเข้าหัว ปิยพลบรรเทา แต่ว่ากดไม่ลง ลุ้นใหม่ทางฝั่งซ้ายครับ มาริโอโยนไปให้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ แม่ ยังใส่สกอร์ไม่ได้ครับ สำหรับตัวรุกทางฝั่งขวาทั้งคู่ฮะ ปิยพลและทิติพันธ์ มาริโอยกบอลให้กับนำชอนำชอมงคืนให้มาริโอพลิกตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศา วอลเล่ออกหลังไป ทิติพันธ์พ่วงจันทร์วันนี้สลับเล่นกับปิยพลบรรเทาทางฝั่งขวานะครับปิยพลเป็นปีกศิวกร คืนมาให้ทิติพันธ์โอ้โหโยกกระชากหลบเข้ามา แล้วตัดสินใจกึ่งยิงกึ่งผ่านครับแม่ตรงนั้นมีนำชอรออยู่ แต่ว่าไปเข้ามือมูเซอุลิสก่อน มาใหม่ครับ บุกอยู่ฝั่งเดียวฮะ มาริโอ โอ้โห มาริโอ แตะหลบมาได้สวยครับ แล้วไหลให้ปิยพล ปิยพลยิงมุมแคบ แม่มูนเซอูลิสยังปิดมุมไว้ได้ดีจบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ มาลุ้นกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลัง ทิติพันธ์ ปิยพล ทำชิงกับธีรศิลป์ เอา ล้มลงในกรอบเขตโทษ แม่แต่ผู้ตัดสินมองว่าไม่ฟาวล์ครับจังหวะนี้ก็เล่นกันต่อ สวาทแคทบุกทางฝั่งซ้าย ยูสเกะคาโตะ เหลียงจี้เข้ามาแล้วก็แทงทะลุช่องมากลางครับ ลูกทะลักไปถึงมาเล็กเยาวหาบ โอ้โหพลิกตัววอลเล่ แม่เหยียดเสาได้ลุ้นเลยทีเดียว ยังมาใหม่อยู่ครับ ยิงอีกครั้งหนึ่งเข้ามือวีระ โอ้โห แล้วพยายามจะซ้ำโดยคาโตะ แต่ว่านาทีที่ หกสิบเก้า นะครับ เอส ซี จี Muangthong United ก็มาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะนี้ครับ ทิติพันธ์บรรจงปั่นไปเข้าหัวธีรศิลป์แดงดาขวิดไปเสาสองครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดบุกมานำสวาทแคทศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการฉลองวันครบรอบวันเกิดของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่เกิดหลังเกมการแข่งขันหนึ่งวันครับนี่ฮะธิติพันธ์ เปิดด้วยขวาแม่แล้วมุ้ยเทคตัวสวยมากๆครับ เกมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่ก็เข้ามาอวยพรวันเกิดเจ้ามุ้ยที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาด้วยล่ะครับ เนี่ยกองเชียร์สาวกกิเลนผยองที่ตามเข้า มาให้กำลังใจเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แต่ว่าดีใจได้ไม่นานครับคุณผู้ชม เป็นสวาทแคทครับก็มาตามตีเสมอได้นะฮะ ช่วงนาทีที่ แปดสิบห้า เป็นคิมซองยองครับ โอ้โห ไปโฉบตัดหน้ามงผ่านมือวีระเกิดพุทธาให้สวาทแคทตามมาตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ เนี่ยเช็คลายล้ำหน้า ไม่ล้ำครับ แล้วก็โฉบตัดหน้า วีระเกิดพุทธามงประตูนี้เข้าไปสำหรับคิมซองยอน เหลือเวลาอีกน้อยให้กิเลนผยองทำประตูแซงขึ้นนำน้อยมากครับ สามนาทีเท่านั้น มาริโอปั่นหูเบียดเสาแรก แม่นึกว่าจะหายวับไปแล้วล่ะครับสำหรับลูกฟรีคิกของมาริโอปิยพลทุ่มไกล ธีรศิลป์มงเช็ดบางๆ ลูกมันทะลักมาถึงดัสกร โอ้โห ยิงไปตรงตัวมูนเซอุลิต แม่เกือบได้ประตูชัยครับ ปิยพล เปิดเข้ามาให้ธีรศิลป์จับหนึ่งจังหวะโยกหลบมาแล้วพลิกตัววอลเล่ โอ้โห ปัดปลายมือของมุนเซ่ แม่จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต้อง ต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีนะครับ และช่วงต่อเวลาพิเศษนี่ครับ แหม่พร้อมพงษ์เปิดลูกนี้ไปให้ยูสเกะคาโตะเกือบเป็นประตูสำหรับสวาทแคทดีที่วีระซูเปอร์เซฟไว้ได้ มาริโอปั่นฟรีคิกมา มุนเซ่วลิตชกมาไม่ดีครับ แต่ว่าตรงนั้นไม่มีนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดสักคน ธีรศิลป์ พยายามจะประตูชัยให้ได้ครับ ให้มาริโอ มาริโอคืนง่ายๆให้ธีรศิลป์ โอ้โห ลื่นครับ แม่ วันนั้นพื้นสนามอมไปด้วยน้ำ ทำให้ นักเตะกิเลนผยองไม่คุ้นเคยครับ แล้วก็ก่อนจะหมดเวลาพิเศษหนึ่งนาทีนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ลูกจับของพร้อมพงษ์การสำโรง แล้วก็เป็นประตูชัยให้นครราชสีมา เอฟ ซี เจ้าบ้านนะครับ เอาชนะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ไปได้สองประตูต่อหนึ่งจากจังหวะนี้นี่แหละครับ เนี่ยมาดูภาพช้าครับ พร้อมพงษ์ จับบอลแรกดีมากๆครับ ทำให้เล่นต่อจังหวะสองได้ โอ้โหแล้ว หลุดมาขนาดนี้ฮะ ประตูมันก็โล่งๆแล้วครับ วีระเกิดพุทธาก็ไม่สามารถเซฟได้ครับ ก็เป็นประตูชัยให้สวาทแคทเอาชนะ เอส ซี จี Muangthong United ไปได้ครับแหม เอส ซี จี Muangthong United ก็ต้องมาแก้ไข ความผิดพลาดในเกมลีกต่อไปครับ ตอนนี้เหลือลุ้นเพียงแค่สองถ้วยคือไทยพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพเท่านั้นครับ
ทีมที่ต้องการชัยชนะมันจะเป็นต้องรุก แล้วก็เจอสวนกลับอย่างที่เห็น
ใช่เพราะว่าเราต้องเจอแบบนี้ทุกทีมอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราต้องเอาสามแต้มเราต้องการชนะ แล้วพวกเราสองแต้มก็แบบมีแต่กองหน้าเร็วๆทั้งนั้นก็ยังเห็นที่ในเกมอะครับ
ครับจริงๆวันนี้ เก้าสิบ นาทีก็ถือว่าเล่นกันใช้ได้ โดยทุกคนดูดีกว่าในเกมที่ผ่านๆมาหลายๆเกมนะ
เพราะว่าช่วงนี้เราเจอเกมหนักด้วยช่วงติดต่อกันเลยครับ แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เราก็ต้องไปเจอ บี จี ด้วยครับ
ครับก็เดี๋ยวกลับไปซ้อมกับโค้ชใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่แล้วเราก็พยายามจะมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นในเกมไทยลีกถัดไป
ใช่ครับก็หวังว่า ในการไปเยือน บี จี เราจะเก็บสามแต้มให้แฟนๆอีกครั้งนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาเชียร์กันถึงว่าจะมากันไม่มากไม่น้อยเกินไปแต่ก็ขอบคุณจริงๆครับ
ก็ต้องบอกว่าสภาพสนามค่อนข้างจะแฉะคือลื่นนะครับ คือการ control เกมปกติเราจะเล่นฟุตบอลกับพื้น นะครับวันนี้การ control จังหวะแรกเนี่ยจะบอกจะเห็นว่ามันจะลื่นมันจะปิ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ธีรศิลป์ลงมาเนี่ยการพลิกเกมเนี่ยปกติที่ธีรศิลป์จะพลิกได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างจะลำบากซึ่งจริงๆแล้วก็การเดินทางของฟุตบอลก็จะเร็วขึ้น จะว่าเราจะเห็นได้ว่าช่วงท้ายของเกมเนี่ยเรามีโอกาสที่จะจบเราจบไม่ได้จริงๆมันเหมือนกับที่ผมบอกว่า ก่อนสัมภาษณ์ก่อนที่จะเริ่มเกมนี้ผมบอกว่าในบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของโชคดวงชะตาซึ่งจังหวะมันไม่ได้ประตู
ครับ
นะครับพอจังหวะที่เขามาเนี่ยเขาได้ประตูซึ่งจะเห็นได้ว่าเขาโอกาสน้อยมาก แต่เขาทำได้นี่แหละครับนี่คือเกมฟุตบอล
ครับ ก็คือเมืองทองก็ต้องเจอทีมที่เล่นสไตล์แบบนี้ทุกทีมต่อไปหลังจากนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าทีมที่เป็นรองเนี่ยแทคติกตรงนี้มันจะเป็นเทคนิคที่ทำให้ทีมใหญ่ๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะ พ่ายแพ้ได้ เป็นลักษณะของแทคติกที่บอกว่าพื้นที่ในการโจมตีในการโต้กลับ กับประสิทธิภาพในการที่จะมีพื้นที่ในการวิ่งเยอะเนี่ยมันทำให้การป้องกันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ จังหวะแรกในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเราสามารถที่จะตัดเกมแล้วก็แล้วก็ cover ในส่วนข้างแดนหลังได้ แต่ช่วงหลังด้วยอาการอ่อนล้านะครับแล้วก็สภาพสนามที่ค่อนข้างลื่น และตัวผู้เล่นที่เราบาดเจ็บพนุพงษ์เจ็บช่วงนั้นพอดีนะครับ
ครับผมเอ่อมีเวลาแค่ไม่กี่วันก่อนไปเยือนสนามของบางกอกกลาสรวบรวมสมาธิทันไหมครับพี่ยศรวมไปถึงสภาพร่างกายด้วย
ครับก็น่าจะเป็นห่วงอยู่นะครับ ก็ต้องเช็คอัปเดตให้ดีให้ดีที่สุดนะครับ ว่าสภาพของผู้เล่นที่ เป็นตัวหลักที่รักษาอยู่นะครับกับสภาพที่กลับไปวันนี้เนี่ยสภาพจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยก็ยัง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 คิดว่าเด็กๆหลายๆคนคิดว่าคงน่าจะกลับมาได้นะครับ
ครับผมช่วงนี้อาจจะวุ่นวายกันหน่อยแต่รอรวมพลังกันแล้วก็จะกลับมานะฮะ
ครับ ผมคิดว่าพลังที่เรามีอยู่เนี่ยยังคงต้องเดินหน้าต่อไปนะครับซึ่ง เกม ใน ลีกของเราเนี่ยมันต้องต่อเนื่องไปนะครับถึงแม้เราจะพลาดในปีนี้อีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ถึงแม้เป็นวันธรรมดานะครับแต่ว่าแฟนคลับเนี่ยก็มาให้กำลังใจกันครับนะครับอย่าเพิ่งท้อครับคิดว่าเราต้องกลับมาได้ครับนะก็ยังเหลืออีกสองถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรา มีแมตช์นะครับขอให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราอย่างนี้ตลอดไปครับ